ร้านขายยาเมืองแคนเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เท่าที่เราดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นกระปุกใหญ่ๆนะคะ พวกวิตามินอะไรต่างๆ พวกโปรตีนอะไรต่างๆนะคะ เราดูแล้วเนี่ยคนประเทศนี้คนประเทศ Australia นะคะ เขาก็มีความสนใจด้านการดูแลตัวเองพอสมควรนะคะ ประเภทหยูกยาของเขาที่มีไว้ขายก็เลยจะเป็นแบบ ถ้าเป็นอาหารเสริมพวกวิตามินอะไรต่างๆนี่พวกโปรตีนอะไรต่างๆ ก็จะเป็นกระปุกแบบใหญ่ๆไว้เลยนะคะ แล้วก็มีคนสนใจที่จะมาหยิบเลือกซื้อไปใช้เยอะแยะนะคะ หลายๆคนทำให้เวลาเราจะจ่ายเงินนี่ก็ต้องต่อแถวกันยาวเหยียดนะคะ อันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ยืนอยู่ตรงโน้นนะคะ แต่ตอนนี้เราก็อยากได้ครีมมาทาหน้า เราก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งว่าเห็นเขาบอกว่าครีมทาหน้าที่ผสมด้วยทองคำนี่จะทำให้หน้าเด้งดึง ยังไงก็ซื้อให้ฉันหน่อยนะคะ สามีสุดที่รักของเรา เราบอกอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็บอกกับเราว่าหน้าเธอน่ะสวยอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมาทาหรอก แต่ด้วยความที่ว่าเขาขัดใจเราไม่ได้นะคะ เขาก็เลยเอามาอ่านดูแล้วก็จะซื้อให้เราอยู่นะคะ เพราะว่าเขาต้องดูสรรพคุณก่อน ด้วยความที่ว่าใครๆก็บอกว่าครีมทาหน้าที่ผสมด้วยทองคำนี่ มันจะทำให้หน้าเด้งดึงนะคะ เราเองก็อยู่ในวัยที่ที่แบบต้องดูแลผิวหน้าตัวเองพอสมควรแล้วนะคะ เขาเรียกว่าวัยใกล้จะหกสิบปีแล้วเราก็เลยบอกพ่อใหญ่ฝรั่งว่าซื้อครีมทาหน้าให้ฉันหน่อยฉันอยากจะได้นะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เขาไม่เขาไม่อนุญาตให้เราไปจิ้มโบนะคะ เพราะว่าถ้าหากทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครหน้าย่นหน้าเหี่ยวเนี่ยก็มีการเทคโนโลยีเนาะไปจิ้มโบไปฉีดโบท็อกอะไรอย่างนี้ แต่พ่อใหญ่ฝรั่งไม่อนุญาตให้เราไปแบบนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงคนใกล้ตัวหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเขาก็ฉีดโบท็อกกันทั้งนั้นเนาะแล้วที่พ่อใหญ่ฝรั่งไม่ได้อนุญาตให้เราไปแบบนั้นนี่ก็เพราะว่าแกบอกว่ามันไม่เป็นผลดีต่อใบหน้าของเรานะคะ ในการต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลดี แล้วตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปด้วยนะคะ ถ้าถ้าเราอยากจะไปแกก็ห้ามเราไม่ได้หรอก แต่เราไม่อยากจะไปทำฉีดโบท็อกอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าการที่เรายอมรับในสังขารความแก่ที่มันเกิดขึ้น เราเองก็ต้องเข้าใจสภาพนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเรามันก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้านะคะ เราจะเอาความจีรังยั่งยืนกับธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่ได้อยู่แล้วนะคะ และร่างกายของคนเรานี้วันหนึ่งวันใดเราก็ต้องตายจากอยู่แล้วนะคะ เราก็หมั่นฟังคำพระท่านเทศนาสั่งสอนนี่แหละนะคะ ที่ จะ ทำให้เราเข้าใจถึง สัจธรรมอะไรต่างๆ ตอนนี้พวกเราจะพากันเดินไปที่ไหนเอ่ย พ่อใหญ่ฝรั่งก็ เดินนำหน้านะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนเดินตามหลัง พ่อใหญ่ฝรั่งก็เดินเก่งเก่งนะคะ ทุกวันนี้ เดินมาเดินไปยังไงก็ยังออกจากร้านขายยาไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าร้านมันก็ใหญ่เราก็อยากจะดูเยอะๆหน่อย เพราะว่ามันมีไม่ว่าจะเป็น สิ่งโอ้ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ พ่อใหญ่ฝรั่งก็พาเราเดินออกมาแล้ว หลุดออกมาจาก จากร้านขายยาโดยที่ว่าไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าเราก็มัวเดินดูโน่นนี่นั่น ตอนนี้ก็เลยมาอยู่หน้าร้านขายยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งจะพาเดิน ไปที่ไหนเนาะตอนนี้เนี่ย ตอนนี้พวกเราก็กลับเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่าเราบอกพ่อใหญ่ฝรั่งว่าเราอยากได้ยาย้อมผม ก็เลยเดินเดินดูอันอื่นไปด้วยนะคะ ในตอนนี้ ร้านขายยาที่นี่ก็ไม่ได้เงียบเชียบนะคะ มีคนเข้ามาเยอะแยะนะคะ มาซื้อพวกวิตามินอะไรต่างๆด้วย แล้วก็มาซื้อหยูกซื้อยา จนกระทั่งว่าเวลาเข้าแถวจ่ายเงินนี่ก็เป็น คิวต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะคะ เพราะว่าคนเขามาใช้บริการ ร้านขายยากันเยอะ แต่ก็โชคดีนะคะ เวลาเขาให้เรา ไปรอจ่ายเงินอย่างนี้นี่ก็จะมี มีเก้าอี้ให้เรานั่งนะคะ หรือว่าคนที่ยืนก็มีนะคะ อย่าง คนที่อยากจะนั่งอย่างเราหรือว่าพ่อใหญ่อย่างนี้ เวลายืนรอมันก็ยืนรอนานนะคะ ก็เลยต้องได้นั่งเก้าอี้อะไรต่างๆ เราก็เห็น เห็น ยางมัดผมเป็นไม่ได้นะคะ ก็อดดูไม่ได้ ซื้อแล้วซื้ออีก พอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นจำพวก ส่วนใหญ่ก็หยูกยานั่นแหละ ก็มีกันเยอะแยะนะคะ วันนี้เราก็ได้ซื้อเอาหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาย้อมผม แล้วก็พวก วิตามินสำหรับวูแมนนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเขาก็ซื้อให้นี่ไงยาย้อมผมนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย จะเอาแบบไหน เอาสีทอง สีแดง สี ฟ้า สีม่วงมีหมดนะคะ มาซื้อยาวันนี้พวกเราเดินออกจากบ้านมาเป็นระยะทาง สามกิโลเมตรนะคะ ก็คือ พากันเดินเท้านะคะ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ สามกิโลเมตรนี่ก็สามสิบนาทีอยู่นะคะ ก็เดินแบบไม่ เร่งรีบอะไร แต่ก็เร่งรีบอยู่ คือสามกิโลนี่ก็ใช้เวลาสามสิบนาที ที่เราเดินนี่ก็คือต้องการออกกำลังกายด้วยนะคะ
Oh,
แถวแถวหน้าร้านของร้านขายยาแห่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ตามหนุ่มน้อยคนนี้เข้ามานะคะ เขาก็ มีน้ำหนักที่เป็นเฮฟวีเวทหน่อย แต่ก็เรียกว่าหนุ่มน้อยนะคะ เพราะว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ ตามเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาแถวแถวนี้นะคะ เราก็ ให้เห็นบรรยากาศของร้านขายยาที่เป็นร้านขายยาใหญ่นะคะ ร้านใหญ่ๆในเมืองแคนแห่งนี้นะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็ วันนี้ มาซื้อยาหลายอย่างนะคะ ด้วยความที่ว่าแกก็ มีโรคหลายโรคอย่างที่บอกนะคะ และในตอนนี้เราก็กำลังจะพาท่านผู้ชมไปเดินมาจากที่บ้านเพื่อที่จะมาที่ร้านขายยาแห่งนี้นะคะ เรามาไปกันที่บ้านของเราเพื่อที่จะเดินมาที่ร้านขายยาแห่งนี้กันเลยค่ะ
วันนี้พวกเราจะไปซื้อยานะคะ เพราะว่ายาของพ่อใหญ่ฝรั่งมันหมดไปแล้ว เราก็เลย โอ้ย free take นะคะเขา เขาให้ฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาทั้งขายแล้วก็แจกฟรีนะคะ เขาเขียนป้ายเอาไว้ เพราะว่า ถ้าเป็น อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสินค้าที่เขา ใช้ไปแล้วแต่สภาพก็ยังดีอยู่นี่เขาก็ให้คนมาหยิบได้ฟรี แล้วก็บางอย่างเขาก็ขายอย่างนี้นะคะ ที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อของใช้ก็มีนะคะ ถ้าหากเรา รอจังหวะที่ เขา เปิดขายของของเขาที่ ที่เขาไม่อยากได้แล้วนะ ที่เขาจะไม่ใช้ต่อไปนะเขาก็เอาให้คน เอามาวางไว้ตามท้องถนนนะคะ แล้วก็หรือว่าวางไว้ใน ในนั้นแหละ ในบ้านของเขาแล้วเขาก็บอกว่า take free นะคะ เขียนเอาไว้อยู่ พ่อใหญ่ฝรั่งก็เดินเร็วเร็ว เราเองก็เดินช้านะคะ <laughs> เราเดินช้า แกเดินเก่งมาก ก็ข้ามถนนรถก็มา เขาก็ชะลอให้คนเดินข้ามถนนอยู่นะคะ ถนนหนทางส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นวงเวียนนะคะ ตอนแรกๆที่เราจะมาขับรถเข้าวงเวียนนี่ก็เป็นอะไรที่ ประมาอยู่นะคะ จริงๆแล้วมันก็มีกฎเกณฑ์ของมันนะคะ ก็คือให้รถทางขวาไปก่อนค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็เดิน จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวนะคะ ไปไหนก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไม่รู้ว่าจะรีบไปไหน ไอ้เราก็ เดินไม่เก่ง แกก็เดินเก่งเนาะ แล้วนิสัยของแกถ้าบอกว่าจะไปไหนนี่ พอตื่นขึ้นมาก็จะไปทันทีอย่างนี้นะคะ เออ อันนี้อะไรเอ่ย Royal Palm Village Villas Holiday Holiday Apartments นะคะ ตรงตรงนี้ก็เป็น Holiday Apartment นะคะ ถ้าท่านผู้ใดอยากจะมา เขาเรียกว่าเช่าเนาะ เช่าเป็น Holiday ก็ได้ หรือว่าจะมาซื้อก็ได้นะคะ เขามีขายอยู่นะคะสำหรับ ที่ที่เราจะ มาพักผ่อนหย่อนใจ อ๋อ ทางขวามือน่ะเป็นอะไรเอ่ย สุสานไหมนั่นน่ะ อืม น่าจะใช่อยู่นะคะ เพราะว่าเขาก่ออิฐขึ้นไปเป็น สูงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นั้นนะคะ ใช่หรือเปล่า เพราะว่าตามปกติสุสานอะไรต่างๆ เขาจะมีดอกไม้ประดับไว้ด้วย แต่อันนั้นมีมีเฉพาะอิฐปูนขึ้นไปนะคะ รีบเดินแล้วก็มายืนรอเรานะคะ ว่าตอนนี้หมวกปลิว โอ้ย จับไว้ทันนะคะ เพราะว่า มันลมมาแต่ละทีนี่ลมแรงนะคะ ดูใบไม้ ไหวก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชม วิ่งตามมาทันพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วนะคะ Hello my husband how are you today ไม่มีคำตอบจากพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เราก็ให้เห็นสถานที่แถวๆนี้ไปด้วยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้นี่เขาขาย เบต้านี่เขาขายอุปกรณ์เครื่องใช้ที่เป็น อย่างตู้เย็นโทรทัศน์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็พวกเราก็มาซื้อตู้เย็นที่นี่นะคะ สั่งซื้อวันนี้ อีกห้าวันถึงจะได้นะคะ ที่นี่ก็ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเราสั่งซื้อที่เมืองไทยของเราเนาะ ซื้อตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เลยเขาก็ไปส่งเลยใช่ไหม แต่อันนี้ เราซื้อวันนี้ รอไปอีกห้าวันนะคะ ถ้าเขา เขาถึงนำส่งที่บ้านเราถึงได้นะคะ เพราะว่าเราก็ให้เขาไปส่งที่บ้านนะคะ หรือว่าเราซื้อ เตียงนอนเหมือนกันนะคะ เตียงนอนก็ไม่ถึงกับห้าวันสามวันนะคะ เขา ถึงนำเตียงนอนเราไปส่งที่บ้านนะคะ ตอนนี้มันเป็นตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า มันจะคล้ายๆเมืองร้างซะหน่อยนะคะ รถก็ไม่ค่อยวิ่ง
Got a pain.
It pain.
Yes.
Oh, so
Okay.
oh, so why you want why you uh, don't want to walk a lot, but today you walk a lot. ตอนนี้ก็เข้ามาถึงใน เกือบๆจะกลางเมืองแคนแล้วนะคะ เดินจากที่บ้านมานะคะ ห่างจากบ้าน ใจกลางเมืองแคนนี้ก็สองกิโลสามกิโลนี้นะคะ ก็ ไม่ไกล เราก็พากันเดินค่ะ เพราะว่า ก็ คุ้นเคยกับการเดินแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะให้ได้ยินเสียงลมกระทบใบไม้ซะหน่อย ฟังเสียงลมกระทบใบไม้นะคะ อุ้ยลูกอะไรเนี่ย กำลังจะข้ามถนนกันพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยต้องได้มายืนรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะบรรยากาศ
Look at that nice cloud over there.
Yes, very nice ค่ะ You like it? ก็มายืนรออยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะข้ามถนน พวกเรามาถึงเร็วกว่านะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี่เขาเปิดเก้าโมงมาร้านขายยานะคะ ก็เลยจะต้องรอนะคะ เพราะว่าพวกเรามาถึงก็ แปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ ก็เลยต้องรออีกยี่สิบนาทีนะคะ ก็ไม่ ไกลเกินฝันนะคะ เราให้เห็นสภาพคนที่เขา นอน ก็คือคนไร้บ้านนะคะ คนไร้บ้าน ก็จะเป็นปกตินะคะ ที่จะมีคนไร้บ้านมานอนอยู่ตาม ถนนแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเนาะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านขายยานะคะ ก็เลยต้องรอสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวตามมาเพราะว่าพวกเราจะไปนั่งตรงโน้นนะคะ พวกเราก็กำลังจะเดินไปหาที่นั่ง Yeah, I see that the seat the seat there the seat there.
Mm. Yes, yes.
Ask me again.
You look, you look okay. I'm not saying anything.
<laughs>
I'm not. If I see anything, you're going to put it on the internet, so I say nothing.
เขา <laughs> เขาถามว่าตอนนี้เนี่ยฉันดู แบบฉันดูดีขึ้นไหม หมายถึงว่าเขาก็พยายามลดหุ่นนะคะ แล้วก็ฉันสามารถที่จะมี <laughs> มีเด็กอ้อๆได้ไหมว่างั้น โอ้ยนิสัยเนาะนิสัย <laughs> กำลังรอนะคะ รอว่า รอร้านขายยาที่กำลังจะเปิดนะคะ เพราะว่าพวกเรามาถึงเช้ามากนะคะ แล้ว บริเวณตรงนี้ก็ มันเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์คนก็เลยแบบไม่ไม่เยอะนะคะ เขาก็จะตื่นสายๆแล้วเขาจะมาเที่ยว ในเมืองมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ประมาณโน่นแหละเกือบเกือบเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายๆเย็นๆนี่คนก็จะเยอะนะคะ เราให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ เราก็ให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะเห็นคำว่าแคนเซ็นทรัลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ และก่อนที่พวกเราจะไปซื้อ ร้านร้านขายยานะคะ ไปซื้อไปซื้อยาที่ร้านขายยา ท้ายที่สุดนี้เราก็ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมเรื่องราวในชีวิตต่างแดนของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ